เจริญพรญาติโยม เช้าวันนี้เป็นเช้า ของวันพระ ที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เลย วันพระก็เลย มีความประสงค์อยาก นำธรรมะมาฝาก กับผู้ที่ สนใจใฝ่ในธรรมบ้างเล็กๆน้อยๆ พอได้เป็น แนวทางแห่งการ ศึกษาและปฏิบัติธรรมสืบต่อไปนั่นเอง ถ้าพูดถึงเรื่องพุทธศาสนา ก็ต้องพูดถึงเรื่องของความ ทุกข์ กับความพ้นทุกข์ หรือที่เรียกว่าความสุขตลอดจน มรรคผลพระนิพพานนั่นเอง อ่า เราก็ต้อง เป็นชาวพุทธ ก็ต้องมุ่งตรงสู่สู่จุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือความไม่ทุกข์นั่นเอง เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกข์เนี่ยควรกำหนดรู้ เหตุแห่งทุกข์ควรจะละ <laughs> ละเหตุ แล้วก็ทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพาน แล้วก็ มาเรียนรู้ที่จะอยู่กันด้วยการเจริญอริยมรรคนั่นเอง <laughs> วันนี้ก็อาจจะมีทั้งไทยทั้งบาลีผสมปนเปกันไป เพื่อจะได้ ให้เข้าใจ มากขึ้นสำหรับผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรม แต่ว่า วันนี้จริงๆแล้วอยากจะพูดถึงเรื่อง ของ อ่าทวิภาวะ นั่นก็คือภาวะที่ เป็นของคู่ นะทวิภาวะเนี่ยคือภาวะที่เป็นของคู่นั่นเอง ทวิภาวะอาจจะเป็นภาษาบาลี แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือสิ่งที่เป็น ของคู่กันที่เกิดอยู่ บนโลก เช่นดีชั่ว ขาวดำ สุขทุกข์ บุญบาป อย่างนี้เป็นต้น ก็คือ โลกนั้นมีอยู่สองด้านนั่นเอง คือดีชั่วสุขทุกข์ ให้เราเข้าใจว่าทวิภาวะเนี่ยคือภาวะที่เป็นของคู่ที่อยู่บนโลกนี้ เรียกว่าเรื่องของความสุขความทุกข์ แล้วมันก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ ควรรู้ก็คือภาวะแห่งพระนิพพาน ความเป็น เช่นนั้น เอง คือภาวะที่อยู่ใน โลกนี้ได้ โดยไม่ทุกข์นั่นเอง ภาวะตรงนั้นเรียกว่า พระนิพพาน ไม่มี ไม่มี ภาวะนิพพานนี้ไม่ได้อยู่ในทวิภาวะไม่ได้อยู่ในความเป็นของคู่ ก็คือ นิพพานเป็นสภาวะแห่งความเป็นเช่นนั้นเองอย่างนั้นเอง เพราะว่า ถ้าดีชั่วมันยังขึ้นตรงอยู่กับ โลกอยู่กับภาวะของโลกมี สองฝั่ง แต่ว่า นิพพานนั้นเป็นสภาพแห่งพ้นจาก ภาวะแห่งความเป็นของคู่ แต่ว่าเป็นภาวะแห่ง ความเป็นเช่นนั้นเองอย่างนั้นเอง ตามเหตุและปัจจัย เรียกว่า มีอีกภาวะหนึ่งที่ต่างจาก บุญบาป หรือดีชั่วมันนอกเหนือ นอก นอกเหตุเหนือผลแบบที่ครูบาอาจารย์ ท่านได้อธิบายนั่นแหละครับ เรียกว่าถ้าพูดถึงเรื่องความทุกข์ ความทุกข์นี่มันเกิดจากอะไรเราก็ควร จะมาพิจารณา ความทุกข์ก็เกิดจากความที่เรา ไม่ได้สิ่งต่างๆ ตามใจปรารถนา นี่พูดถึงเรื่องทุกข์ทางใจนะครับวันนี้เน้นเรื่องทางจิตใจ ทั้งทางกายเราไม่ต้องไป พูดถึงสำหรับวันนี้นะครับ เราพูดถึงทุกข์ทางใจเนี่ยมันเกิดจากความที่เรา ไม่สมอยากหรือว่าไม่ได้ดังใจปรารถนา มีความขัดข้อง อ่า ไม่ ได้สมประสงค์หรือไม่ได้สิ่งต่างๆตามที่เราต้องการ เรามี ความ ปรารถนามีความต้องการ ให้สิ่งต่างๆเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามที่ใจเราปรารถนา แล้วเราไม่ได้ดังใจปรารถนา เขาก็เรียกว่าความทุกข์ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าความทุกข์ ของแต่ละคนแต่ละท่านนั้นแตกต่างออกไป ความทุกข์ของคนหนึ่ง ถ้าเกิดกับอีกคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ เรื่องของความ ทุกข์เลยก็ได้ อย่างกับบางบาง บางคน มีอะไร กินมีอะไรเสพมากมายก็ยังเป็นทุกข์อยู่เพราะว่าทะยานอยากอยากจะได้มากๆขึ้นไป ส่วนบางคน แค่ มีกิน มีอยู่พอประมาณ ก็ ดีแล้ว ก็ไม่เป็นทุกข์ นั่นเองนั่นก็คือข้อเปรียบเทียบ ที่เรียกว่าแต่ละคนทุกข์ไม่เท่ากัน เพราะว่ามีความ ทะยานอยากไม่เท่ากันนั่นเอง ฉะนั้นความทุกข์ก็เกิดจาก ตัณหาความทะยานอยากนั่นแหละครับ บางคนก็อยาก ได้รูปเสียงกลิ่นรสมาปนเปื้อตนเอง ถึงจะมีความสุข ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ รูปรสกลิ่นเสียงมากเท่าไหร่ก็ไม่พอ ก็จึงทำให้ไม่สมอยากจึงทำให้เป็นทุกข์ หรือว่าหมายงั้นก็อยากได้ดีมีเป็น อะไรตามที่ตนปรารถนา ได้เท่าไหร่ ได้ตำแหน่งสูงแค่ไหน หรือว่าได้ลาภยศสรรเสริญมามากเพียงใดก็ยังไม่มีความสุขอีกเพราะเกิดจากความทะยานอยากได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองไม่รู้จักคำว่าพอใจ ในสิ่งที่ตนมีไม่ยินดีในสิ่งที่ตนได้ หรือบางท่านก็หรือว่าบางท่านบางคนก็เป็นทุกข์ เพราะเรื่องของ สิ่งที่ไม่ได้ดังใจมันเกิดขึ้น ปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ได้ดังใจ สิ่งอะไรที่ เกิดขึ้นมาก็อยากจะผลักไสไล่ส่ง หรือว่าไม่ต้องการให้เกิดขึ้น เช่น ภาวะต่างๆที่มันไม่ได้ดังใจไม่ว่าจะเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยความแก่ ความ ที่พลัดพรากต่างๆไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตนเอง ก็เรียกว่าเป็นความทะยานอยากเหมือนกันอยากจะได้อะไรดังใจปรารถนาอยากไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วย เพราะว่าความ แก่ความเจ็บความตายความเจ็บป่วยความพลัดพรากต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของโลกอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องของที่ เป็นประจำอยู่ในโลกอยู่แล้วเราจะปฏิเสธอย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ย่อม เกิดขึ้นได้ เรียกว่าถ้าเป็นภาษาพระก็เรียกว่าทวิภาวะ ภาวะที่เรา ตัณหาที่เรา เขาเรียกว่าวิภาวะตัณหานะครับ ตัณหาที่เราปฏิเสธความไม่ได้ดังใจไม่อยากให้สิ่งต่างๆที่มันเลวร้ายเกิดขึ้นมาในชีวิตนั่นเอง ภาวะตรงนี้ก็ทำให้เราเป็นทุกข์ เราอย่าคิดว่าเป็นแค่ กามตัณหาภาวะตัณหาเท่านั้นที่เป็นทำให้เราทุกข์แต่ว่า วิภาวะตัณหานี่แหละครับที่มันซ่อนอยู่ทำให้เราเป็นทุกข์ เราไม่อยากให้สิ่ง ไม่ดี สิ่งที่ไม่ชอบใจเกิดขึ้น มาในชีวิตเรา พอเกิดมาเราก็อยากจะผลักไสไล่ส่งไป ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ภาวะต่างๆมันก็เกิดของมันอย่างนั้นแหละครับ เรามีหน้าที่ที่จะ แก้ไขแล้วก็ยอมรับเท่านั้นแหละครับ ถ้าเราแก้ไขและยอมรับได้เราก็ จะไม่เป็นทุกข์ ภาวะ ของความสุขและความทุกข์นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าภาวะที่เป็นของคนคู่ ที่เป็นของคู่ อยู่กับโลกนี้ อ่าทั้งดีทั้งชั่วสุขทุกข์บุญบาปดำขาวเนี่ยเป็นภาวะของคู่ที่อยู่ในโลกนี้ อย่างไรมันก็ต้องเกิดขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่อาตมา อยากจะบอก ญาติโยมในวันนี้ก็คือภาวะหนึ่ง ที่อยู่บนโลกนี้อยู่แล้วนั่นก็คือภาวะแห่ง พระนิพพาน พระนิพพานในที่นี้ก็คือภาวะที่ ความมันเป็นอย่างนั้นเอง เช่นนั้นเองของทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนเป็นของมันอย่างนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็น กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาก็ตาม ล้วนเป็น ของมันอย่างนั้นเอง เอ่อทางศาสนาเขาจึงมี คำพูดคำพูดหนึ่งที่เรียกว่า เป็นภาษาบาลีสักนิดหนึ่งคืออาตาปีสัมปชาโนสติมา วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง นั่นก็คือการ เพียรเพ่งที่จะเผากิเลสมีสติสัมปชัญญะ ละความ พอใจไม่พอใจในโลกเสียได้ นะ ต้องฝึกตรงนี้แหละครับ ข้อสำคัญสำหรับวันนี้ก็คือคำว่าวินัยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง เขาบอกว่าละความ พอใจ ไม่พอใจ ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ให้ได้ ฉะนั้น คำว่านิพพานหรือว่าพระนิพพานนี่แหละครับ ก็คือการที่เราละทั้งความพอใจและไม่พอใจ เราต้อง อยู่ในโลกนี้ให้ได้ เพราะทั้งความพอใจและไม่พอใจนั้นเป็นวิ ทวิภาวะหรือว่าภาวะที่เป็นของคู่ ถ้าเราเข้าไปพอใจเราก็กลัวจะเสียสิ่งนั้นไป ถ้าเราไม่พอใจเราก็พยายามผลักไสไล่ส่ง ฉะนั้น คำนี้จึงมีความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติธรรม ว่าทำอย่างไรเราจะ มุ่งตรงสู่ นิพพาน คือความที่ เมื่อสิ่งต่างๆเกิดมาแล้วไม่เป็นทุกข์ ภาวะต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่เข้าไปเป็นทุกข์ เพราะเราเข้าใจความจริงว่า ภาวะต่างๆนั้นเป็นของคู่โลก เราจะปฏิเสธเท่าไหร่หรือว่า แสวงหา มาให้ได้เท่าไหร่ก็ไม่ทำให้เราเป็นสุขที่ยั่งยืนได้ แต่ ภาวะแห่งนิพพานคือ ภาวะแห่งการที่ อยู่บนโลกนี้ได้ทั้งส่วนที่ เป็นภาวะของคนคู่จะเป็นดีเป็นชั่วเราก็อยู่ได้เราอยู่ได้แบบธรรมดาเป็นปกติ เพราะเราเข้าใจความจริง ยอมรับได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาอยู่บนโลกนี้แหละครับ ทั้งเรื่องดีหรือเรื่องชั่ว เรื่องบุญหรือเรื่องบาป เรา ปรับจิตปรับใจ เรียกว่าต้องเรียกว่าปรับจิตปรับใจให้อยู่ในโลกนี้อย่างปกติ ที่ จะเรียกว่าที่เขาสมมุติว่าเป็นพระนิพพานละกัน วันนี้ก็เออเห็นสมควร ว่าจะใช้คำนี้แหละครับ เราต้องละความพอใจและไม่พอใจให้ได้ เพราะว่าทั้ง ความพอใจ และไม่พอใจนี้ล้วนแล้วแต่เป็น สาเหตุแห่งทุกข์หรือว่าเรียกว่าเป็นตัณหานั่นเอง ถ้าเราละความพอใจไม่พอใจ ในโลกเสียได้ก็เรียกว่า จะทำให้เรา ได้รับคำว่า พระนิพพาน คือเหนือสุขเหนือทุกข์ขึ้นไป อีกระดับหนึ่ง คือสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างมาอย่างไรก็ แล้วแต่ โลกจะเป็นอย่างใดก็ไม่สำคัญ เราอยู่ในโลกนี้ได้อย่างปกติครับ นิพพานคำนี้ก็คือการที่เราอยู่ในโลกนี้อย่างปกติ เพราะเราเข้าใจโลก เรายอมรับกับสิ่งต่างๆได้ ทุก สิ่งทุกอย่างทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมา ถ้าใครทำได้อย่างนี้ก็เรียกว่า เข้าสู่พระนิพพาน คือการยอมรับ ความจริงที่มันเกิดขึ้นอยู่ในโลก แม้ เราจะ ดับดิ้นสิ้นชีวาลงไป เราก็ต้องยอมรับเพราะมันคือความจริง ก็เหมือนที่ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าพอสำเร็จ พระนิพพานแล้วก็เหมือนคนที่ รอความตายอยู่ รอธาตุรอ สังขารที่จะดับ ลงเท่านั้นเอง เพราะว่าหมดหมดกิจก็เรียกว่าจบกิจที่จะ ใช้ชีวิตต่อไป ถ้าอยู่ยังมีประโยชน์ก็ทำประโยชน์ให้กับโลก แต่ว่าถ้า จะต้องมีอันลาลับดับชีพลงไปก็พร้อมเพราะว่าจบกิจ เพราะว่าเข้าใจ ยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมา ยอมรับกับสิ่งที่จะ มีเกิดขึ้นมาในชีวิตได้เรียกว่าอยู่แบบ รอความตาย ไม่กลัวตายนั่นเอง อ่า การเจริญวิปัสสนาอีกส่วนหนึ่ง อาตมาจำได้ว่าเขาก็ ชอบพูดกันว่ายอมมอบกายถวายชีวิต ก็ตรงนี้แหละครับ คือบางที มันไม่ได้ว่าเหมือนอย่างที่คำพูดว่ายอมตายถวายชีวิตคำว่ายอมตายถวายชีวิตแด่ครูบาอาจารย์แด่ พระพุทธศาสนาแด่พระพุทธเจ้าอะไรก็ตาม การมอบกายถวายชีวิตตรงนี้ก็คือการที่เรา ตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้น ยอมตาย กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือการสู้ตายกับปัญหาและอุปสรรคนั่นเอง คำนี้มีความจำเป็นครับ บางทีเรา เราอาจจะ ไม่เข้มแข็ง หรือว่ามีความ เอ่อ เรียกว่า ความ อดทนไม่พอหรือว่า ความสามารถไม่พอ เอ่อ คำนี้น่าจะดีที่สุด คือมีความ เอ่อ ความสามารถ ความรู้ อะไรต่างๆ เราอาจจะไม่พอ เราอาจจะเกิดความท้อ แต่การที่ยอมมอบกายถวายชีวิต เอ่อ เกิดมาชาติหนึ่ง เรายอมตายเพื่อพุทธศาสนา เอ่อ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ในการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเรายอมมอบกายถวายชีวิต กับพระพุทธศาสนา กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กับพระพุทธเจ้า อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดีขึ้นมาก็ได้ ความสามารถต่างๆของเรามันอาจจะ ขึ้นมาได้นะ เรียกว่าเราอาจจะพ้นจาก ปัญหา พ้นจากเรื่องราว พ้นจากอุปสรรค ต่างๆได้ เพราะเรามอบกายถวายชีวิต ชีวิตเราเราก็สามารถยอมสละ ได้ให้กับพุทธศาสนาในเมื่อเราเกิดมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย <coughs> เราก็ลอง ถ้าเราสู้อะไรไม่ได้เลย เราก็ยอมตายไป ถวายชีวิตให้กับพุทธศาสนา สักชาติหนึ่ง อาจจะเป็นผลดี เพราะอาจจะเป็นชาติสุดท้ายในการที่เราจะมอบกายถวายชีวิตให้กับศาสนา เจริญพรวันนี้ก็อยากจะ พูดกว้างๆ บางท่านก็อาจจะ ฟังแล้วเข้าใจ บางท่านก็ อาจจะฟัง แล้วยังไม่เข้าใจ ท่านที่เข้าใจก็ขออนุโมทนา ท่านที่ยังไม่เข้าใจก็ลองเปิดฟังซ้ำแล้วก็ พิจารณาโดยละเอียดแยบคาย พิจารณา โดยที่ อย่าเอาตัวตนเข้าไปเป็นอะไร พิจารณาโดยการปล่อยวาง พิจารณาโดยการ ไม่เอากิเลสอาสวะที่มีในตนมาพิจารณา อาจจะเกิดปัญญา เข้าใจ สิ่งที่อาตมาอยากจะสื่อ หรือว่าอยากจะบอก ญาติโยมนั่นเอง ว่าโลกนี้อยู่ใน ทวิภาวะหรือภาวะที่เป็นของคู่กัน แล้วก็ยังมี สิ่งที่เหนือทวิภาวะอีกภาวะหนึ่งคือภาวะแห่งนิพพาน คือ ไม่ดีไม่ชั่วไม่สุขไม่ทุกข์ไม่มีบุญไม่มีบาป ภาวะที่ เป็นการภาวะที่เรียกว่าเป็นปกติ เพราะเข้าใจโลกและเป็นภาวะที่ยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง พุทธศาสนาพระพุทธองค์จึง ใช้คำแทนพระพุทธองค์ว่า ตถาคตหรือว่าตถาตาซึ่งแปลว่า อย่างนั้นเองความเป็นอย่างนั้นเองเช่นนั้นเอง นั่นเอง วันนี้ก็มีธรรมะมาฝากสำหรับวันพระนี้เจริญพรขอฝากไว้นำไปพิจารณาถ้าเห็นว่าการแสดง การคุยธรรมะหรือว่าแสดงธรรมะวันนี้มีประโยชน์ก็กด ถูกใจ ให้เป็นกำลังใจกับ ผู้ที่อัดคลิป ให้เป็นกำลังใจกับหลวงตาเขา หลวงตาก็จะได้มี พลังในการสร้างสรรค์คลิปที่ คิดว่าดีมีประโยชน์ต่อไป เจริญพรขอฝากไว้นำไปพิจารณาอาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจริญพร